ตะเล็กได้เห็ดเยอะ เต็มตะกร้าเลย หมูตุนทำไม สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเนอะเลย
อืม
ยี่สิบเก้า กันยานะคะ วันนี้เราก็จะเข้าป่ามาเก็บเห็ดปลวกอีกแล้วนะคะ มากับตาเล็กสองคน
เป็นมาว่า มีคนเห็น
มีแต่ดอกใหญ่ๆเลยค่ะ เยอะมาก
เปื่อย เปื่อยโคนฮะ
ดึงเอาก็ได้ ไม่ต้องตัด
มันแล้วมันเปื่อยแล้วเนาะ
อืม มีแต่ดอกบานๆเลยค่ะทุกคน นี่ทางนี้ก็มีอีก นี่ โอ้เยอะมากเลย
เห็นแต่เมื่อวานไป
แต่นี่ก็ยังงามอยู่ อ่ะ ใส่กระ ตัดขาใส่กระตา เอามีตัดขาเลยวะ ตัดเลยเออ เพราะว่าขามัน ไม่นี่แหละ มีแต่เห็ดปลวกเห็ดโคนนะคะ ได้ยินอยู่เสียงว่าเสียงใครวะ เสียง กำลังจะบอกว่าตัวเองจะเดินขึ้นก้อนหินนี่วันนี้ เห็ดปลวกค่ะ เห็ดปลวกเห็ดโคน เมื่อวานก็ได้วันนี้ก็ได้นะคะ แต่วันนี้จะดอกบานกว่าเมื่อวาน เมื่อวานจะดอกตูม นู่นนู่นดอกนี้ เอาตัดขานี่ก่อนนะ ที่เก็บเมื่อกี้ โอ้ยเกาะอะไรวะ ให้ตะเล็กตัดขาเห็ดใส่ตะกร้าก่อนนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาขาเข้าไปบ้านทิ้งขาไว้เป็นเชื้อในปีต่อไป เอามีดนี่ตัดอ่ะหน่อยตัดง่ายดี เขาจะมาเลยเนาะ ต้องรีบตัดรีบเดินก่อนนะคะ เพราะว่าคนเยอะ วันนี้เขากำลังเดินขึ้นมานะคะ ยินแต่เสียง อันนั้นก็ตัดยาวโพดขามันอันนั้นดิใช่หรอ ขามันแข็ง เออขาโอนอย่างนั้นค่อยขา นี่ก็จะเป็นเห็ดในตะกร้า อันนี้จะเป็นเห็ดเพชรนะคะ เห็ดเพชร บ้าน เอฟ ซี กินกันไหมคะ เห็ดเพชร เห็ดไผ่นะคะ ต้นเขาก็จะเป็นแบบแบบนี้นะคะ นี่ เหมือนใบไผ่ แต่ต้นจะไม่สูงเท่าต้นไผ่นะคะ ต้นจะเล็กแค่นี้นะคะ สูงก็สักประมาณหัวหรือว่าประมาณเอวนะคะ จะเป็นเห็ดเพชร แหวนตัดขาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัดขาเห็ด นี่ก็จะเป็นเห็ดมันปู ที่แหวนเก็บเมื่อเช้า นี่ก็จะเป็นเห็ดเพชร สองดอกนะคะ นี่ นี่ก็มี ดอกสวยๆนะคะ อ่อนๆเลย เห็ดเพชร เห็ดเพชร หรือว่าเห็ดไผ่นะคะ นี่ก็จะเป็นต้นของเขา นี่ เยอะแยะเลย เก็บกองเอาไว้ก่อน เห็ดเพชรนะคะ ซุกอยู่ตามป่า ช่วงนี้เห็ดนี้เยอะ วางไว้ก่อน ดอกสวยๆเลยค่ะ อุ๊ยกระเด็น ตะเล็กก็ได้เยอะเหมือนกัน ในตะกร้าของเวนนะคะ สองดอกอีกแล้วนะคะ นี่ก็อีกหนึ่งดอก สองดอกค่ะ วางไว้ก่อนแล้วค่อยตัดขา นี่ก็เห็ด ช่วงนี้ในป่าจะมีแต่เห็ดแบบนี้ เห็ดจิ้มเห็ดหน้าเหล่ก็มีนะคะ แต่ว่าแวนมา สายเนาะ เก็บไม่ทันเขา เห็ดเพชรหนึ่งดอก อู้ดอกใหญ่ ตัดขาออก เล็กได้เต็มตะกร้า อันนี้ก็จะเป็นต้นเพชรนะคะ ต้นเพชร ต้นไผ่ ต้นเล็ก เห็ดเต็มตะกร้าเลยค่ะ อันนี้เกือบเต็ม หนึ่งดอก ได้เต็มสองตะกร้าเลยนะคะ วันนี้ก็สายแล้วเราก็จะกลับบ้านกันนะคะ ใครที่เข้ามารับชมแหวนก็ขอขอบคุณค่ะ